ส่วนเนี้ยเยอะดูโอ้ย ดูนี่ ฟอสซิล ดูดีๆ จะมีลูกพี่เขาแอบอยู่ ก็สวัสดี people ผมบักแบ้งผีบ้า กับช่องเฮ็ดทั่วทีบทั่วแดนเนาะ หมายเนี่ยเป็นหมายที่ผมเล็งไว้นานแล้ว รอให้ฝนมันแล้งก่อน รู้อยู่ว่าทางเข้ามันจะลำบากเงี้ย เลยแต่รอให้มันแห้งๆก่อนแล้วค่อยมา ตอนอยู่ระยองอะแดดเลยไง ก็เลยคิดว่าเลิกดีแล้วละวันนี้ออก มาได้ครึ่งทางเริ่มจะครึ้มครับพอ มาถึงกลางทางแล้วเนี่ย มันกลับไม่ไหวแล้วมันตกหนักอย่างนี้อย่างที่เห็นนี่แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เราจะพยายามถ่ายให้ดีที่สุดแหละ เพื่อ คนที่ดูเนาะ เผื่อใครที่แวะมาดูแล้วก็มาเจอช่องนี้อาจจะแบบ ทุลักทุเลหน่อยคลิปนี้ ผมคิดว่า น่าจะทุลักทุเล ก็คิดว่า กว่าจะไปถึงสวนฝนอาจจะหยุดแล้วมั้งเพราะอีกไกลอยู่เหมือนกัน ทางยังไม่ใกล้ อันนี้อยู่ที่ แถวแก่งหางแมวเนาะ ทางก็ค่อนข้างที่จะ ลาดชันแล้วก็เละลื่นด้วย ว่าเหมือนเขาเพิ่งจะ ใช้รถมาเกตทางใหม่ ก่อนหน้านี้มันไม่กว้างอย่างนี้นะมันจะแคบกว่านี้หน่อย แล้วก็ทางมันจะไม่เป็นดินเปิดดินใหม่อย่างเงี้ย อันนี้ทาง ซ้ายมือของผมก็คือ เมื่อก่อนเป็นสวนยาง ตอนที่ผมเคยเข้ามาตอนนี้กลายเป็นโขดทุเรียนละ น่าจะ200ไร่เลยมั้งจากสายตา100-200ไร่เนี่ย นี่กำลังยกโขดเตรียมที่จะปลูกทุเรียน กว้างสุดลูกหูลูกตาเลย แต่ว่าป่าแถบเนี้ย ส่วนใหญ่จะมีช้าง ช้างจะมา ช้างจะลง ทาง นี่ตามปกติแล้วนี่เดือนเนี้ยมันเป็นปลายปีแล้วนะ มันต้องเป็นฤดูหนาวแล้วนะ แต่นี่ไม่ใช่ครับ กลายเป็นฤดูฝนเฉยแล้วฝนตกหนักด้วยนะ น้ำเนี่ยมุ่งหน้าไปที่อ่างเก็บน้ำปะแกดนั่นเนี่ย ที่มันไหลมุ่งหน้าไปนะ มีปะแกดแล้วก็มี อ่างเก็บน้ำปะแกดเนี่ย มวลน้ำเริ่มจะหนาแน่นขึ้น ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ไม่แน่ใจด้วยว่าข้างหน้าเนี่ยทางจะเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่า มันจะขาดหรือเปล่าไม่รู้ น้ำดูจะเยอะด้วยดูเป็นสายเลย ขาวจั๊วะ มุ่งหน้าไปข้างล่างเนี่ย ทางฝั่งทางขวามือจากน้ำมาทางเนี้ย ฝั่งทางโน้นน่ะ จะเป็นเขาอ่างฤาไนนะ เลยไปอีก สัก 7 กิโลแล้วมั้ง แต่ว่า ภูมิประเทศมันจะลาดเอียงลงมาทางซ้าย เพื่อที่จะไปทางอ่างปะแกดแหละอ่างเก็บน้ำปะแกดเนี่ย ดูทางโอ้ยเห็นแล้วท้อ <laughs> อยากจะท้อแหละ แต่มันมาแล้วมัน ต้องไปอะ ไปอีกหน่อยนึงออกมาที่โล่งหน่อยโอ้ค่อยยังชั่ว เดี๋ยวก็จะถึงแล้วล่ะ ฟ้านี่ดูทรงไม่มีท่าทีว่าจะหยุดหรอก ตกไปเรื่อยๆ ใกล้โน่นแหละเดี๋ยวก็หยุด นี่ก็ขนาดฝนตกนะเนี่ย จะบอกว่า หินควอตซ์อย่างเงี้ยชอบมากเลยเนี่ยเขายางๆป่าๆแค่เลย ดู เขี้ยวหนุมาน มันชอบอยู่อย่างเงี้ยแหละ สวยไหม หินเขี้ยวหนุมานเพียบเลยสวนเนี้ย จะบอกให้ เดินสนุกมากเลย อันนี้ขนาดฝนตกนะเนี่ย ได้หนึ่งก้อน ป่ายางชาวบ้านเขา อันนี้ผลพลอยได้นี่ชอบหิน ก็เลย ทำเป็น มาขายแปลงโน่นแปลงนี่เพื่อจะได้เซ็นเหรียญเข้าไปในแปลงของเขา ไปในสวนของคนอื่นเขา จะได้ไปดูหิน โอ้นี่ ดูนี่ ยังสวยอ่ะ แต่เนี่ยสวยสวยข้างในมันเงา แวววาวแต่ รู้สึกว่าฝนจะลงเปียกหมดแล้วแหละ ก็คงจะไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย เพิ่งจะมาถึงเองนั่น ป่ายางชาวบ้านเขา จะหาว่าโม้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอ้ย นี่สายนี่เลยนะเนี่ย แร่น้ำนม เนี่ย ใช่ไหม เนี่ยสำหรับใครรู้นี่ ถ้าชอบสายทองสายแร่นี่มาสวนนี้ได้เลย โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย สวยมาก อันนี้อย่างแจ่ม ทั้งสวนนะ สวนนี้ โอ้ย นี่ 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 เรียงกันเหมือนแบบฟอสซิล แต่ไม่ใช่ นี่แหละ เปียกหมดแล้ว โอ้ เจออีกแล้ว โอ้ นี่ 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 นี่ถ้าเกิดทุบนี่ทองเลยนะเนี่ย ก้อนเนี้ย ดูดีๆ จะมีลูกพี่เขาแอบอยู่ เป็นการถ่ายตากฝนที่แบบนี่ไง นี่อันหนึ่ง เออ อันเนี้ย เหมือนเป็นอันนี้แล้วนั่นเนี่ย หินเขี้ยวหนุมานมาน้อยแล้วนะ นะ เนี่ย มีผลึกแล้ว โอ้ มือเหี่ยวหมดเลยอะ ส่วนเนี้ยเยอะ ดู ปลากระลองนี่เป็นกระจกเลยนะเนี่ย โอ้ย ดูนี่ แท่งเลยอะ เดี๋ยว ล้างน้ำก่อน กล้องก็ไม่ซูมแล้ว เดี๋ยว ก้อนเนี้ยสวย ล้างน้ำหน่อยก่อน เดี๋ยววันหลังเราค่อยไปดูแบบชัดๆกันอีกทีนะ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นช็อตดีกว่า วันนี้มันทุลักทุเลเหลือเกินละ อีกก้อนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเหมือนกระจกเลยนะ ออกกระจกกระจกอยู่ ก้อนนี้ก็สวยนะเนี่ย จริงอันนี้ก็มีเขี้ยวแล้วนะ มีมาน้อยหนึ่ง แต่ว่าด้วยความมันเปียกมันเลยไม่ค่อยจะเงาเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยสุดยอดเลย โชคดีแล้ว โอเค ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ เปียกหมดแล้ว โอ้ย